เราทั้งหลายอยู่ด้วยกัน โดยอาศัย หลัก ของศีลของธรรม เรา อยู่ กันได้ก็เพราะอาศัยสมมุติสัจจะ สมมุติสัจจะแบบความจริงโดยสมมุติ ที่เราเรียกว่าลูกศิษย์อาจารย์ พระและ ญาติโยม พ่อแม่ลูกหลานปู่ย่าตายาย มนุษย์คนสัตว์สิ่งของ มีหลักของประเพณีวัฒนธรรมกฎหมายบ้านเมือง เราจึงอยู่ด้วยกันได้ เราจะต้องฝึกฝนอบรมตัวเอง ให้ เข้าใจในหลักของสมมุติสัจจะ แล้วก็ ต้องศึกษาให้เข้าใจถึงคำธรรมะอันสูง เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ขอยกตัวอย่างว่าพวกเราเนี่ยถือว่าเราเป็นพระเป็นโยมเป็นโยคี เรา เรียกชื่อ โดยสมมุติว่า เป็นพระ เป็นสามเณรเป็นโยคีเป็นอุบาสกเป็นโยคีเป็นอุบาสิกา ถ้าเราแยกแยะไปล่ะ มันก็คือหญิงกับชาย มันไม่ใช่ อื่นใดก็มีแต่หญิงกับชาย หญิงกับชายผู้ชายก็ จะมี บุตร มีฐานะเป็นเรียกว่าเป็นเด็กชายเป็น นายเป็นอะไรก็ตามแต่นะเป็นพ่อ เป็นตาเป็นปู่เป็นอะไรก็ตามแต่ เป็นพระเป็นเณร มันมีคำบทสมมุตินะ แต่ถ้าเราพูดโดยรวมๆก็มีแค่กาย ชายนี่ก็มีแค่ร่างกาย หญิงก็จะเรียกกันเราจะเรียกว่าเป็นเด็กหญิงเป็นนางสาวเป็นนั้นเป็นนี้ เป็นแม่เป็นย่าเป็นยาย ที่แท้ๆมันก็เป็นหญิง ที่เราเรียกกันว่าหญิงคนนี้ก็คือ มี กายเหมือนกันมีกายมีรูป มีรูปกายเหมือนกันนะ นี่เรามองแค่ร่างกายก่อนเนาะ ร่างกายนี่เป็นรูปธรรมภาษาพระเราเรียกรูปธรรม รูปะ รูปเนี่ยธรรมชาติที่มีความผันแปรเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลาย คัมภีร์อภิธรรมท่านได้กล่าวถึงเรื่องรูปขันธ์ รูปขันธ์ก็คือร่างกายเนี่ยที่เป็นมือเท้าแขนขาอวัยวะตับไตไส้พุงเราเนี่ยนะ ที่เราเรียกว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ย มันเป็นรูปขันธ์ รูปขันธ์นี้ ถ้าเรา ศึกษาโดยความเป็นอย่างนี้ หนังเนื้อเอ็นกระดูกอย่างนี้ มันเมื่อเราแยกแยะเอาเป็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ย มันไม่มีคำว่าชายและหญิง มันไม่มีคำว่าผู้ชายผู้หญิงละมันเป็นแค่กฎหาสะ กลุ่มของรูป ออกมาเป็น32กฎหาสะเรียกว่าอาการ32นั่นที่เราเรียกกันว่าชายหญิงก็เพราะว่าอาการของรูปกลุ่มของรูปเนี่ย รวมตัวกันขึ้นกลายเป็นหญิงเป็นชาย กลายเป็นอวัยวะน้อยใหญ่ เป็น เราเรียกว่าเป็นหญิงเป็นชาย แต่ถ้าเราแยกผมขนเล็บฟันหนังออกมา มันก็ไม่มีฐานะแห่งความเป็นเพศหญิงเพศชาย เป็นหญิงเป็นชายอยู่แล้ว มันเป็นแค่หนังเนื้อเอ็นกระดูก เมื่อเราเป็นคนอย่างนี้ก็เราเข้าใจกันว่าเป็นหญิงเป็นชายเพราะว่าเรามีเพศ มีอวัยวะเพศ อวัยวะเพศก็คือหนังเนื้อเอ็นนะ มันก็หนังเนื้อเอ็นนั่นเอง อวัยวะน้อยใหญ่มันก็คือหนังเนื้อเอ็นนะ รวมตัวกันขึ้น มันแค่เป็นแค่รูปขันธ์ ไอ้หนังเนื้อเอ็นเนี่ยถ้าเราแยกออกมาเป็นธาตุสี่ ธาตุดิน ลักษณะที่มันมีลักษณะ แข็งหรืออ่อน ธาตุน้ำแล้วก็ไหลหรือเกาะกลุ่ม ธาตุไฟก็คืออุณหภูมิเย็นร้อน ธาตุลมก็คืออาการของกายที่มีการตึงอาการหย่อนอาการหย่อนตึง มันเป็นแค่อาการของธาตุสี่ ธาตุสี่เนี่ย มัน ที่เราเรียกว่าเป็นธาตุสี่ ถ้าเราแยกแยะออกมาเป็นลักษณะของการศึกษาทาง ชีววิทยาทางเคมีทางฟิสิกส์ล่ะ มันก็แค่เป็นเซลล์เนาะเป็นเซลล์ เป็นเซลล์หลายเซลล์ เป็นทิชชู่เป็นเนื้อเยื่อ จากเนื้อเยื่อมารวมตัวคือกลายเป็นอวัยวะเป็นมือเป็นเท้าเป็นแขนเป็นขาเป็นตับไตไส้พุง เนี่ยมันก็เป็นแค่เซลล์ถ้าเราแยกแยะออกไปจาก ที่เป็นเนื้อเป็นให้มันละเอียดขึ้นไปก็เป็น จากเซลล์นั่นมันมีแค่อะไร มันมีแค่อะตอม แค่อะตอม อะตอมหนึ่งก็มันก็ต้องมีองค์ประกอบของ สาร สารมันเป็นสาร เป็นเคมี สารเคมีที่เป็นอะตอมนั้นก็ ที่เราเรียกว่า มีโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนนั่นแหละ โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเนี่ย มันก็คือพลังงาน เป็นพลังงานของอะไรเป็นพลังงานของธาตุ ที่เราเรียกสมมติว่าธาตุ โปรตีน ธาตุไขมัน นี่นะ นี่ธาตุคาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนั่นก็มันไม่ประกอบไปก็เป็นธาตุไฮโดรเจนไนโตรเจนคาร์บอน เมื่อมันเป็นไฮโดรเจนไนโตรเจนเป็นคาร์บอนละ มันจะบ่งบอกถึงความเป็นหญิงเป็นชายได้ที่ไหน มันเป็นแค่ประจุพลังงาน ผู้ชายก็จะไม่มันก็แค่ประจุพลังงาน ผู้หญิงก็แค่ประจุพลังงาน พระก็เหมือนกันก็ประจุพลังงานโยมก็เป็นแค่ประจุของพลังงาน เนี่ยพลังงานทั้งสายเนี่ยรวมตัวกันขึ้นนะ เป็นสารที่เราเรียกว่า RNA DNA นะรวมตัวกันขึ้นมาเป็น เซลล์ มาเป็นเซลล์หลายเซลล์มันก็กลายเป็น เนื้อเยื่อ จากเนื้อเยื่อ มันก็กลายเป็นอวัยวะ ถ้ารวมกันมากขึ้นมันกลายเป็น แขนขามือเท้าอวัยวะแล้วก็กลายเป็นหญิงเป็นชายเป็นโยมเป็นคนเป็นสัตว์อย่างนี้แหละนะ ถ้าเราแยกแยกออกไปก็ถ้า แยกแยกออกไปจนถึงขั้นปรมาณู มันก็มีแค่ ธาตุไฮโดรเจนไนโตรเจนคาร์บอนนะ อย่างนี้ มันรวมกันขึ้น ถ้าเราเอา ไปศึกษาทางฟิสิกส์เคมี แล้วเราจะไม่มีคำว่าหญิงหรือว่าชาย ไม่มีคำว่าคนหรือไม่มีคำว่าสัตว์ นี่เราในที่ในคัมภีร์ วัชระ หทัยวัชรปรมิตาสูตรเนี่ยท่านบอกว่า รูป เป็นความว่าง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นความว่าง ความว่างคือรูปรูปคือความว่าง มันว่างจากความหมายแห่งความเป็นคนเป็นสัตว์ มันแค่เป็นพลัง ของธรรมะ เมื่อมันเป็นพลังแห่งตัว ถังตัวธาตุอย่างนั้น มันจะบอกได้ยังไงว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนเป็นสัตว์ และคนเราถ้ามีความรู้สึกที่ มีความรู้สึกอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้นมีสติปัญญารู้อย่างนั้น มันก็ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเขาเป็นเราเป็นคนเป็นสัตว์ เป็นหญิงเป็นชายเป็นคนรวยคนจน เป็นคนมีฐานะไม่มีฐานะเป็นพระเป็นโยมก็ย่อมพูดไม่ได้ เนี่ยพอเรา เมื่อเราเข้าใจถึงสัจธรรมตัวนี้ นั่นแหละทำให้เราเกิดปัญญาความรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลหรือเราเขา ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ยึดถือในความเป็นสมมุติล่ะเป็นหญิงเป็นชายเป็นพระเป็นโยมเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนรวยคนจน เนี่ยเป็นเขาเป็นเราเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายอะไรขึ้นมาล่ะ มันก็ มีความยึดถือนะ ว่าเราเป็นคนไทยเราเป็นคนจีนเราเป็นคนฝรั่ง เป็นคนแขก นี่เกิดเหตุการณ์มันเช้านี้ เนี่ยที่สามเณรพระบวชพระฤดูร้อน พ่อของเณรน่ะ นิมนต์เณรลูกของตนเองพร้อมด้วยเณรที่บวชด้วยกัน6 รูป ไปรับบิณฑบาต พ่อเอาเณร ใส่ รถกระบะไป แล้วก็ถูก โจร ถูกคนผู้ก่อการร้ายผู้ไม่หวังดี เนี่ย ยิง ถล่มรถเณร เณรองค์หนึ่งตาย เณรองค์นั้นซึ่งเป็นลูกชายของโยมที่เป็นตำรวจที่ขับรถไปรับนั่นแหละ เณรอีกองค์หนึ่งก็บาดเจ็บ เนี่ย เณรจะศึกษาลาเพศกันวันพรุ่งนี้ อยู่แล้ว ก็มาถูก โจรที่เขามีมิจฉาทิฏฐิ ว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกนอกรีต เป็นพวกที่ ไม่เชื่อในพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ทำกรรมอย่างนั้นเขาก็ถือว่าเขาได้บุญ เขาเชื่อคำของพระเจ้า เขาได้บุญอย่างเนี้ย แล้วเขาจะได้บุญที่ไหนล่ะ ถ้าเราคิดอย่างเราล่ะ มันก็แค่ ประจุแค่พลังงาน แค่เซลล์แค่อวัยวะ รวมตัวกันขึ้น แต่ความคิดความเห็นนั่นก็ มันคืออะไรเราก็คือมิจฉาทิฏฐิ ความเป็นบาปเป็นมิจฉาทิฏฐิมันจะเกิดขึ้น เนี่ย เราจึงรู้สึกสลดใจนะ ว่าลูกเณรมาบวชภาคฤดูร้อน มาจบชีวิตของตัวเองเสียนะ มันเมื่อเราอยู่ในประเทศที่ไม่เป็นปฏิรูปประเทศเนี่ย ปฏิรูปประเทศสวาสะประเทศที่ไม่มีปฏิที่ไม่มีคนที่เป็นบัณฑิตเนี่ยเป็นคนพาลเนี่ย ไอ้ความเป็นพาลความเป็นบัณฑิตมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่จิตใจ จิตใจที่เขาคิดไม่ดี มันเป็นพาลเป็นอกุศลเป็นบาป เนี่ยแล้วถ้าจิตใจที่เป็นบัณฑิตล่ะ ประกอบด้วยจาคะเมตตาปัญญา มีความศรัทธามีความเลื่อมใสมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล อันนี้คือว่าเป็นบัณฑิต ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าเป็นบัณฑิต ถ้า จิตที่ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะที่ ความเห็นผิดความคิดผิดอะไรต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าอกุศลเป็นพาล เนี่ยมันก็เกิดให้เกิดโทษนะ ต้องถูกสังคมประณามเนี่ยแต่เขานั้นไม่มีความคิดอย่างนั้น เขาถือว่าเป็นความชอบธรรมของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ เราทั้งหลายก็ อย่าไปส่งเสริมเขาเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นเลย ให้เรา ตั้งใจที่พัฒนาจิตของเราเองนี่แหละ ที่เราเรียกว่าเป็นจิตของเราเนี่ย ให้เข้าถึงสัจธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันย่อมเป็นสุญญตาว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ให้มีสภาพจิตที่ดีงาม ให้เกิดจากค่าเมตตาปัญญา ที่อยู่กับ คน ที่อยู่กันกับในโลกเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดสันติสุข ถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นว่าเป็นเขาเป็นเราเป็นคนต่างศาสนา มันก็ก่อให้เกิดโทษทุกข์นะ เหมือนกับว่า พี่น้องชาวคริสเตียนคาทอลิกเนี่ย เขาก็เรียก ประมุขของท่านของเขาก็ได้ถึงแก่กรรมนะพระสมเด็จพระสันตะปาปา ก็ถึงแก่กรรมไปเหมือนกับว่ากลับไปสู่สวงสวรรค์กลับไปสู่กับพระเจ้าเขานั่นแหละนะ แล้ว นี่เราเพราะทัศนคติ ที่ดี มีความรักความเมตตาต่อกันและกันมันก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะ ถ้าเราทั้งหลายอยู่ด้วยเมตตาธรรมจิตใจของเราที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมมันก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข อย่างพวกเราทั้งหลาย ถ้าเราประพฤติปฏิบัติให้แยกแยะตัวเอง สำแหละตัวเองนะ จากตัวเป็นตัวคนเนี่ยมันก็ทำแยกแยะไปอ่ะถ้าแยกแยะอวัยวะอวัยวะ32ล่ะ ผมเอาไว้ที่หนึ่งขนเอาไว้ที่หนึ่งเล็บเอาไว้ที่หนึ่งฟันเอาไว้ที่หนึ่งหนังเนื้อไว้ที่หนึ่งเนื้อเอ็นกระดูกไว้ที่หนึ่ง มันก็ไม่เหลือความเป็นผู้ชายความเป็นผู้หญิงละ มันเป็นแค่อวัยวะ มันแค่เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเอ็นเป็นกระดูกอย่างนี้นะ มันไม่มีคำว่าคนไม่ว่าไม่มีคำว่าความเป็นหญิงเป็นชายละ แล้ว แต่ เพราะว่าเรายังถือสมมุติสัจจะอยู่ อวัยวะเหล่านั้นก็เรียกว่าเป็น อวัยวะของผู้หญิงอวัยวะของผู้ชายได้ แต่เพศนั้นมันหมดไปแล้ว มันเหลือเป็นนั่ง มันมีแค่หนังเนื้อเอ็นกระดูกไปแล้ว ถ้าเราเข้าใจกันอย่างนี้มันจะไม่เกิดความยึดถือยึดมั่นอัตตาตัวตนให้เกิดขึ้นนะ เราก็จะทำให้เรา เหมือนกับว่าถ้ามาปฏิบัติก็ทำให้เรานั้นได้ความสงบจิตสงบใจ ความคิดอาฆาตพยาบาทต่อคนอื่น ความคิดอาฆาตพยาบาทต่อบุคคลอื่นมันก็ระงับดับไปนะ เราต้องเข้าใจกันอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้ก็ทำให้เรา ได้พัฒนาจิตใจของเราให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะ เนี่ยขอให้เรานั้นได้เข้าถึงเข้าใจว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมันมีสองหลักใหญ่ๆก็คือหลักของศีลธรรม และสองหลักของปรมัตถธรรม หลักปรมัตถธรรมนี่ มันละเอียด มันเป็นแค่รูปนามอย่างที่ว่าเนี่ยกลายเป็นทางร่างกายก็เป็นเซลล์กลายเป็นขันธ์เป็นธาตุ กลายเป็นอวัยวะน้อยนิดถึงว่าเป็นปรมาณูเป็นปณูเป็นโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเป็นพลังงานนะ เป็นพลังงานที่มันหมุน อยู่ ที่มันก็ประกอบกันขึ้นมา และจิตใจเนี่ยก็เป็น พลังงานชนิดหนึ่ง ที่มันเป็นพลังที่ก่อให้เกิดความรู้สึก สุขทุกข์ดีใจเสียใจชอบไม่ชอบ โลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นพลังทางธรรมะ ที่เป็นนามธรรมเป็น ตัวจิตใจ ที่เราเรียกว่าตัวจิตใจ ที่เราเรียกว่าเป็นตัวบุญตัวบาปอย่างนี้แหละนะ พลังลบมันก็มีพลังบวกมันก็มีมันเหมือนกับ ถ้าเราเอาแยกธาตุออกไป ธาตุที่เป็นประโยชน์ก็มี เป็นยุกเป็นยาก็มีธาตุที่เป็นพิษก็มี เป็นยาพิษเป็นสารพิษก็ดีถ้าเราแยกๆไปก็มันก็เป็นธาตุนะเป็นสารหนูเป็นสารพิษเป็นนั่นนี่ มันก็เป็นสารที่เป็นพิษเป็นภัย เป็นสารคลอรีนเป็นสารอะไรต่ออะไรนะมันก็เป็นธาตุเหมือนกัน เป็นธาตุที่เป็นพิษกับธาตุที่เป็นประโยชน์ เนี่ย ถ้าเราไปสัมผัสกับธาตุที่เป็นพิษ มันก็ทำให้เราตายได้ ถ้าเราสัมผัสกับธาตุที่เป็นประโยชน์มันก็เป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บเราได้ อันนี้ให้เรารู้ว่านี่คือตัว ธรรมะ นี่คือตัวสัจธรรม นะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราจะทำให้เรา รู้สึกดีขึ้น กับสิ่งที่ก่อให้เกิดคุณ เราจะต้องละในสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษเนี่ย บาปกุศล บุญอกุศลเนี่ย มันก็ เป็นแค่สภาวะธรรมเหมือนกัน แต่มันเป็นสภาวะธรรมที่มีโทษและมีประโยชน์ มันมีโทษมันเป็นเราเรียกว่าบาปเรียกว่าอกุศล ที่มันเป็นประโยชน์ก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล ให้เราได้นึกถึงความจริงอย่างนี้นะ เมื่อเราเข้ามาปฏิบัติก็ให้ได้สาระประโยชน์อย่างนี้นะ อันนี้ก็ขออาจารย์ก็ได้มาให้คำแนะนำ ว่าสิ่งที่เรามาบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นชีโยคีเนี่ย เรามาจะสร้างบุญสร้างกุศลละบาปละอกุศลนะ สิ่งไหนที่เป็นพิษเราต้องทิ้งไปสิ่งไหนที่เป็นคุณเราต้องสะสม มันเหมือนกับ สัตว์ บางตัวเนี่ย มันมีพิษเราต้องเอาพิษนั้นทิ้งไป ส่วนที่ เป็นเนื้อเป็นหนังที่มันเป็นประโยชน์ มันเราก็เอามาใช้เป็นอาหารกันกินได้นะ สัตว์ที่เป็นพิษมันก็เราต้อง ขจัดออกไปสิ่งที่เป็นคุณเราต้อง รักษาไว้ อันนี้ขอให้เกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกเราทั้งหลายนะ อันนี้อาจารย์ก็ให้ข้อคิดกับเราเป็น แล้วก็เห็นว่าสมควรแก่เวลานะเราไหว้พระเลย